เราสั่งข้าวซอยเนื้อกับข้าวซอยไก่นะ เด็ก เด็กกินไม่เป็น
เพราะว่ามัน
<laughs> ไม่รู้ซะแล้ว รุ่นนี้มีเปิดท้ายด้วยนะ
โอ้โห
เนี่ยโหย สุดยอดเลยไหนพี่โซ แค่ไหนแล้ว ไหน โอ
ชอบ
้
ชอบชอบกินสตรอเบอรี่
โตอันนี้อีกแฉะนะ
โอ้โห ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ไวมาก ยังเก็บกันไม่เสร็จเลย เต็มหมดแล้วมั้ง อือหือ
ต้น สดๆเลย <laughs> หวานตาหยี
หวานหวานน้ำต้มกระดูก
หวานตาหยีเลยอ่ะ
อืม อือหือ
อืม เป็นไง
เอาว่ะ
อมเค็มหน่อย
เปรี้ยวนิดนึง
อมเค็มเพราะขี้
ๆ อม
แม่
มือ
อมมาอือหือ
จ๋าแม่เปรี้ยวนิดนึง
พอแล้วพอ
เฮ้ยอะไรเหรอ
ไอ้เรื่องเหรอ
เฮ้ย
มันเป็นแบบนี้อ่ะ
มันล้มเป็นวงเลยอะ หรือว่าเอเลี่ยน
ก็น่าสิ หรือว่าจะมีสัตว์ตัวใหญ่แบบมานอน
เฮ้ย เออ
ใช่ไหม แรกเดียวกันป่ะ
ใช่ใช่ไหม มาแล้ว กินเป็นหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่เป็น
กินไปหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
อืม อืม
อืม ไข่ครับไข่พอ
ที่เช้านี้วันที่สามนะครับ เรามากินโจ๊กกันก่อน
รถเร็วมาก
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ ไป โจ๊ก
อารี
อารีที่ลำปางนะในตัวเมือง ระวังรถนะตรงนี้เป็นวันเวย์ที่มาวิ่งเมื่อวานนะเส้นเนี้ย โจ๊กใส่ไข่สอง ว้าว จุกๆกันไป อือหือ
จุกจุกกัน
อันนี้ภารกิจเราตอนเช้านะ เราก็จะเดินไปใส่บาตรกัน เราจะได้โจ๊กมาจากร้านเมื่อกี้นะ ที่เราไปกินโจ๊กมา กินแล้วเห็นพระเดิน ก็เลยตามหาพระใส่บาตรกัน นี่เราก็เจอแล้ว พระ เราใส่บาตรนะ อ้าวใส่บาตรใส่โจ๊กนะ
นั่งลง
อ่า
อ่า เออ
ครับ ใช่ครับ
โอ้แล้วตอนนี้เราก็กำลัง เปลี่ยนรถนะคะ
ย้ายของย้ายของ
ย้ายของเราจะมาเช่ารถอันนี้ไป เดี๋ยวจะขึ้นเขาไม่รอด เรามาเริ่มการย้ายของนะบัดนี้ ขนทุกอย่าง ขนทุกอย่างที่ขนได้ไป
น้ำมันเครื่อง
อันนี้เราก็มาอยู่เมืองแพร่แล้วนะเราจะมากินแวะกินข้าวซอยเจเล็กนะประตูชัย ไปนี่ฝั่งนี้ เออฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปงาน นี่นะเราเคยมากินครั้งหนึ่งละ
เคยมาด้วยเหรอ
เคยมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสิบปีที่แล้ว ไป นี่เราสั่งข้าวซอยเนื้อกับข้าวซอยไก่นะเด็กเด็กกินไม่เป็น
เพราะว่าเป็น
<laughs> ไม่รู้ซะแล้วนี่
หลอด
ข้าวซอยเนื้ออันนู้นข้าวซอยไก่
ใช่ดู
นี่เรากินก่อน
โอ
นะ
้
ไป นี่เรา กินข้าวเที่ยงตอนสายๆนะ
ไม่ใช่ข้าวสายไม่ใช่ข้าวเที่ยง
เอาละข้าวสายไป
เดี๋ยวเราไป
ไปกันต่อคันนี้ไม่ใช่
คันนี้
รุ่นนี้มีเปิดท้ายด้วยนะ
โอ้โห
เนี่ยโหย สุดยอดเลย ไป
เมื่อกี้เกือบกดรีโมทไม่ทัน
<laughs> นี่นะนี่นะนี่รีโมท ทุกคนระหว่างทางนะ ระหว่างทางมาน่านบนเขานะทุกคนเนี่ยบนเขา เด็กเจอป้ายสตรอเบอรี่อยากแวะเก็บสักหน่อยดู ยืดเส้นยืดสายไปดูกันว่า มีไหม
มีเขาบอกว่ามี
มีด้วยเหรอ ไปดู
ไปเดินดูกันจ้ะ
แถวนี้เขาเรียกว่าเขาอะไรนะ
เก็บลูกนี้เก็บลูกนี้
โอ้โห โอ้โห
อ่าไป
อ่านี่นี่นะ โอ้นี่เจอแล้ว
อากาศ
โอ้
นี่ หนึ่งลูกอ่ะโซอันนี้โซจับอันนี้แล้วก็ตัดเลย
ใส่เลยแม่
โอ้โห
ลูกจับแล้วก็ตัดอย่าไปโดนอันอื่นนะ คลายเครียดเด็กคลายเครียดก่อนเนาะนั่งรถนาน
นี่ใครเครียด
ตัดเลยนี่
อือหือ
เว้ย
ได้สองลูก
น้องวางเบาๆสิลูกมันช้ำ
อันนี้ใช้ได้ไหม
อ่านี่ เต็มยัง
ยัง
โอ้ยังยังไปดูเด็กกลุ่มนู้น ไปดูซิไปดูซิ นี่ก็มีนี่ก็มีฟ้าเต็มใจเหรอไม่ไม่ร้อนใช่ไหม นี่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 
เรื่องนี้เหรอ
เออได้ไหม เออเด้อเด้อ
อืมเอานี้ก็ได้
ใช่ใช่ใช่ตัดเลย ฟึบ เอ้ย ไปดูพี่เทนไปดูพี่เทน
ลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่ตรงเนี้ยเนี่ยเป็นเอาต้นนี้ไปดิ
ไหน โอ้โห
เว้ยแต่มัน
พี่เทนก็เจอ
โดนหนอนกัดอ่ะ
ไหนไหนโอ้โหตัดเองกับมือเลย นี่ อันนี้นะเดินเดินตรงนี้ทั่วละ ได้มาหน่อยนึง ไปดูฝั่งนู้นกันว่ามีไหม นี่เขาบอกว่าสตรอเบอรี่พันแปดศูนย์นะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงไหนโอ้โห ไม่ต้องเอาแดงมากก็ได้นะแดงมากเดี๋ยวมันจะสุกแล้ว
สุกอร่อยนะ
อร่อยต้องรีบกินนะสุกๆอ่ะ โอ้
นี่นี่นี่เจอลูกใหญ่
ขึ้นรถไปแป๊บเดียวก็หมดแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ยท้องร้องแล้วอ่ะ
เอาพี่ ท้องร้องแล้วเหรอ ท้องร้องหิวสตรอเบอรี่นะโอ้โห เร็วจังโอ้พี่เทนนู่นไปนู่นเลยนู่นอ่ะ
นี่
อ่ะนู่นนู่นนี่สองแม่ลูกไปนู้น <laughs>
ไปด้วยสิ
ไปดูไปดู นี่ไหนแม่บอกว่าเจองูนะ ขนลุกรอเลย สีอะไร
สีอะไร
น้ำตาล ตัวจิ๋วจิ๋วนะตัวจิ๋วจิ๋ว คอยมองเลยนะ
เดี๋ยวเผื่องูฉกให้ได้กินอีกเว้ย
ไหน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 
ทำเสียงดังๆไว้ทำเสียงดังๆไว้
ดัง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 
อ้าว อุ้ยตัวนี้เล็กอะ
ไหนไหนไหน
แม่ นู่นนู่นนู่น
ไปแล้วมันหนีไปแล้วตัวจิ๋วนะ
เอาอีกนะแม่ ไม่เอา
ไปฝั่งนู้นดีกว่า
ไม่ใช่ว่าเจอแม่มันนะ
ฝั่งนี้ลูกน้อย
อ๋อเจอแม่มันเหรอ
ฝั่งนู้นกัน
เดี๋ยวเสียงน้ำไหล น้ำใสมากนะทุกคน เนี่ย ลำธาร อยู่ข้างหลัง ที่เขาเก็บสตรอเบอรี่กัน ไปดูนะ อันนี้ก็ถนนเข้าตัวเมืองเข้าตัวเมืองน่านนะ เขาเรียกเส้นอะไรไม่รู้อะ ผ่านป้ายน่านมานิดเดียวเอง เจอเลย เลยแวะ ยืดเส้นยืดสายหน่อยใครเครียด เก็บมาครึ่งชั่วโมงเนี่ย เต็มตะกร้าแล้วมั้งไปดูดิ เต็มตะกร้าแล้วมั้ง สนุกไหมอย่าเพิ่ง เก็บได้อย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวไปล้างก่อน
ให้พ่อเก็บมั่งดีกว่า
พ่อไม่เก็บพ่ออยากดู โอ้ ไหนพี่โซแค่ไหนแล้ว
แสดงว่าเต็มชั้นหนึ่ง
ไหน
พี่โชชอบมากสนุกมากใช่ไหม
โอ้โห
ชอบชอบกินสตรอเบอ
โชอัน
โอ้
รี่
นี้อีกแฉะนะระวังนะลูก
โห เดี๋ยวจมนะ
นั่นเลย
นู่น
ทำไมฝั่งนี้ไม่แกะ
ข้ามไปฝั่งเบนเลย
เห็นแค่ไม่ให้ซ้อนกันก็พอแล้ว
นี่โชนี่นี่ลูกมัน
โอ้โหเดินมา
แม่จะไปไม่ได้
โชนี่ มามาเลยเดินมาเลย
เดินมาขอบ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  ครึ่งชั่วโมงผ่านไปไวมาก ยังเก็บกันไม่เสร็จเลย เต็มหมดแล้วมั้งสตรอเบอรี่ข้างทางนะทุกคน
อุ้ยลูกนี้ก็
มากันแล้วเขาทำต้อนรับนักท่องเที่ยวหน้าหนาวนี้นะ เห็นไหม แต่เรามาก่อน ไปเตรียมไปคิดตังทุกคน พอแล้ว พอเถอะ อ๋อฟักมังกร
เป็นสิริมงคลแล้วก็ไปเพาะพันธุ์ได้
ตอนแรกเป็นสีเขียวเหมือนฟักเขียวแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนี่คือปล่อยแห้งเหรอ
ใช่ค่ะคือแก่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เอาเล็บไปเพาะ
อ๋อไม่เคยเห็นเลย นึกว่าพลาสติก
อ๋อไม่ใช่ของจริง <laughs> ใช่คนถามว่าของปลอมอ่ะไม่ใช่ของจริง
ของจริงใช่ไหม เขาเขาตอนนี้เขาเอาไปทำอะไรเอ่ย
<laughs> ไปเป็นสิริมงคลอ่ะไปไปแขวนตามบ้าน
อ๋อไปแขวน
ใช่
คือปล่อยแห้งเลย
ใช่
ตอนแรกก็คือเขียวนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ ไม่เคยเห็น
เนี่ยของแม่ค้ากำลังปลูกขึ้นอยู่อะค่ะ รอรอเดี๋ยว เนี่ยค่ะอ่าซุ้มเนี่ยค่ะ
ครับ
ซุ้มนี้ใช่หมดเลย
อ๋อเหรอ
พอเราออกมันจะเต็มไปหมดเลยค่ะใช่
ห้อย หรืออยู่กับพื้น อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนค่ะ
อยู่ข้างบน
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็มีมี
อ๋อ
ด้านบน กระบอง
ฟักมังกร เคยเห็นไหมฟักมังกร
ฮะ
เคยเห็นไหม
เอาไว้ให้แม่ปลูกเหรอ นี่ลูกอะไรอะบวบเหรอ
ไม่รู้ ฟักมานี่ ฟักมังกรมาบวก ถามเขาเขาคุย ถามครั้งหลายรอบว่าคืออะไร
เอาไปเพาะพันธุ์แล้ว
ยายา
ไหนป้าขอรูป
ก็เป็นสิริ
อืม
หน่อยป้าขอถ่ายรูปหน่อยค่
ไป ไปไป
อือ
ะ
ยายอ่ะโอ้โอ้ดูดูดูอ่ะอ่ะคนนี้ก่อนคนนี้ก็อ้า
หือ อือหือ อืม
อืม
อือหือ
อร่อย
เอาไหมเอาไหม
ให้ลูกเข้มๆ
อือหือ เด็ดให้หน่อย เด็ดให้พ่อก่อน
เด็ดก่อนเด็ดก่อนโซเป็นไงอร่อยไหมคะ
แม่ยังไม่ได้ชิมเลย
อ่ะชิมสิ
ชิมเลย
แม่แม่แม่
ใส่ในแก้วไงลูก
อืม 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 อือหือเฮ้ย
อันนี้มั่ง
อือหือ
เก็บจากต้น
อือหือ
สดๆเลย <laughs> หวานตาหยี
หวานหวานน้ำต้มกระดูก
หวานตาหยีเลยอ่ะ
อืม อือหือ
อืม เป็นไง
เอาว่ะ
อมเค็มหน่อยหน่อย
เปรี้ยวนิดนึง
อมเค็มเพราะขี้
แม่
อมเค็มมา
มือ
จ๋าแม่เปรี้ยวนิดนึง
อือหือ
พอแล้วพอ
อ่า นี่เราก็มาแวะ คาเฟ่ก่อนนะ ชื่อว่า
คาเฟ่แรกของเราที่น่านชื่อว่าบ้านกลางกลางก้างกลางกลาง
กางตง
กลางโต้งโต้งโต้งสิ
กางโต้ง
เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในคนที่นี่เขาว่ามีที่พักเลยนะ
ไป
เดี๋ยวเราไป หากาแฟกินกันดีกว่า ทางเข้าดี เหมือนอยู่ในเทพนิยาย สวยปะวะ
ไป เปิดทุกวัน ไม่ได้บอก
โอ้ร้านสวยมาก
ว่า โอ้โห เด็กหายไหมเด็กเราอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
<laughs> นี่เดี๋ยวเสียง
เด็กไปไหนอะ พี่พี่ อันนี้เป็นคาเฟ่ข้างในอันนี้จะเป็นแบบเป็นสวนที่พัก
ไป ไป สั่งก่อน
เชิญค่ะ
ไป
ขอทำ ไม่ต้อง เด็ก
สั่งก่อน นี่ อะไรแล้ว เดี๋ยวเดินไกล เดี๋ยวเขาเรียก มีทางสกายวอล์กให้เดินด้วยนะทุกคน
แม่ขอไปสะพานไม้นะ
โอ้โหทางตันเหรอ
แม่วิ่งได้ไหมอ่ะ
ทางตัน คาเฟ่เขา สวยมากเลย ไปดู
อันนี้เป็นน้ำเหรอในนี้
นี่ ไปหาที่นั่งกันก่อน ชื่อ ชื่อเขาชื่อกลางตงนะ กลางก็แปลว่ากลางตงแปลว่านาก็คือกลางนา ไปถามมาละ
ละออง
อืม
เดี๋ยวพ่อเห็นรอยเท้าปริศนาตรงนี้ไหม
ไม่ตกตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ตรงนี้แหละคนอ่ะ เดี๋ยวพ่อเห็นเพนจะถอดรองเท้าตรงนี้แล้วขึ้นเลยนะแต่รองเท้ามันดันตกลงไปอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยรอยเท้าปริศนา
โอ้โหเนี่ยเหรอ
อืม
หนูเนี่ยที่พัก วันนั้นจะจองแล้วแต่เราได้บ้าน มันเต็ม
ถ้าเรานอนที่นี่เหรอ
คาเฟ่เรา เอเจนหวานน้อย
ที่บ้านอะไรนะ
แก้ว ใช่แก้วเลยนะแก้วน้อย
แก้วเล็กแก้วน้อย
แก้วเล็กแก้วน้อย
บ้านอะไรนะ
บ้านกลางตง
กลาง กลางโต้งกลางโต้ง
กลางโต้ง
โต้งแปลว่าอะไร
แปลว่าโต้งแปลว่านา
อ่า
กลางแปลว่ากลาง
เออแปลว่าอะไร
แปลว่ากลางนา นากลาง
กลางนานากลาง
ไม่ใช่กลางนา
เปิดหน่อย ไม่มีไม่ได้อัดแก๊ส หกตรงนี้ก่อน
อืมทิ้งอันนี้เอาอันนี้ใช่
ใช่เขาเขาเอาอยู่นะ
นี่
ลองชิมสิเขย่าหรือยังเมื่อกี้ได้เขย่ายัง
จินเจอร์ เอาแล้ว อือหือบาดปาก ไม่ใช่อร่อยนะทุกคน
เป็นไง อร่อยเลยบรรยากาศดีเนาะ แต่ว่ายังมันอากาศยังไม่เย็นถ้าอากาศเย็นก็คงแบบดีกว่านี้
บรรยากาศน่าหลับมากเลย
น่าหลับมากเพลงกล่อม
อืม เป็นไงหลับยัง
ยัง
ยังกินหมดไปแล้วเร็วมาก
ยังไม่หมด
อืมอร่อยเนี่ย
หาไข่มุกก่อน
แบบเนี้ยกินดีไม่ทรมานใช่ไหม แก้วเล็กแก้วน้อย
เป็นไงเป็นไงรอดไหม
ไม่รอดหรอก
รอดไหม โอ้ยเกือบเร็วๆ ไอ้
เฮ้ยรอดอ่ะ
ตาแม่ดิ
ตา
ตาเทนดิ
อาเทนก่อนนี่แม่คนสุดท้าย
เดี๋ยวเลื่อนกลับมาให้โอเคเลื่อนกลับแล้วอะไรแม่ เฮ้ยห้ามเอาข้างบน อะไร แม่
รอดไหม
เพลงอะไรเพลงตัวตลกเหรอ
อืม
คนลุกอ่ะ เนี่ยนะ
มันเป็นเฮ้ยเทนมาดูฝั่งนี้ดิจมูกยาวเหยียดนกขี้โอ ขี้นกขี้โอ
เป็นไง เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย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  เรียบร้อย
ลนลน
ลนลน
อันนี้ไม่ต้องมือ
เบ็ดแล้วแม่ส่งแล้วนะ แม่ส่งใช่ไหม เอาไหนดีอ่ะ
ไป คาเฟ่ที่หนึ่งผ่านไป เดี๋ยวเราไปเดินทางต่อนะตอนนี้ประมาณเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะ
ใช่หลายตังแม่แค่ขอ
ไป แล้วก็ไปคาเฟ่ในตัวเมืองน่านต่อแล้วก็ค่อยเช็คอิน
ต้องขึ้นยังไงอ่ะก็ขึ้นแบบเดิม
แล้วถ่ายรูป
อ่าไปกลับ
เฮ้ยสีแฉกเปล่า
สีเช็ค
เฮ้ยหายากนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ
หา
หายาก
ใบไม้หายากเหรอ
ยากนะ มันมีหลายอันเลยอ่ะ
ไม่เขาบอกว่า มันต้องสี่หรือสามนะที่บอกว่าที่เขาไป
แต่ มันมีสามแต่มันมี
อ๋อ
อธิษฐานน่ะ
หลายอันอ่ะ
เนอะเต็มเลยหมด
อืม
มีสามด้วยนะ
ไป
พี่เดนขอหน่อย
ไปต่อ
เทนเอาสามให้แม่หน่อยน่ะเชิญด้วย
ไปได้เวลากลับแล้วทุกคนไป
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเหรอ
เอเลี่ยนมาเหรอ
เฮ้ย
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
มันล้มเป็นวงเลยอะหรือว่าเอเลี่ยน
ก็น่าสิ หรือว่าจะมีสัตว์ตัวใหญ่แบบมานอน
เฮ้ย เออเป็นหลัดล่องหนเหรอหรือยังไง
นอนอย่างเงี้ยเหรอ นั่นน่ะดิ มาเป็นแบบนี้ทุกคน
เฮ้ยหรือว่าเอเลี่ยนขึ้นไปแล้ว
โซบอกสิโซบอกพ่อสิ
เฮ้ย
โซบอกว่าโลกเราไม่มีเอเลี่ยนบอกพ่อสิ บอกพ่อดิว่าเลยนะ
คือเลิกแล้วไม่มีเอเลี่ยน
เออโลกเราไม่มีเอเลี่ยน
เหรอ อ๋อไป
แม่จ๋าแม่จับก่อน
ไปต่อไปเที่ยวต่อ อ่าคาเฟ่ที่สองของวันนี้ ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้เลยมาเยอะจัด
ฮาตาเกะ
ฮาตากะฮาตากิ ฮาตาเกะ
อันนี้หรืออันนู้นอันนู้นหรืออันนี้
อันนี้เปล่า ลองไปดูซิแต่เด็กเราสามคนไปละ
หายไปแล้ว
ไม่วิ่งไม่วิ่งไปละแวบเดียว
เอาอะไรมาไม่วิ่ง
ไปดู นี่นะอันนี้แหละ
อุ้ยดูสระน้ำ
โอ้มีสระน้ำเขียวด้วย อ๋อเด็กอยู่นู่นอ้าวไม่ใช่เด็กคนอื่น ไปดู ไม่เจอ
ไปสั่งก่อนแล้วกันนะ
นี่โอ้โห รถก็มานะ อือหือน้ำ เรียบร้อยสามอย่างรอเด็กนะ เด็กไปเดินเล่นถ่ายรูปกันอยู่เดี๋ยวมานะ อันนี้อะไรนะ
ห่วยโพสฟักทอง
ต้นฟักทองเหรอ โอ้โห
แม่ไหนช้อนอ่ะ
มีแต่ส้ม
เอาชิมก่อน อ่ะ อือหือ
เป็นไง
โอ้ย
มันเป็นยังไง
ขอกินมั่ง
ไหนบอกสิมันเป็นยังไงไหนบอกสิ
เอา
แม่แม่โชว์ทำเองมั่งนะ
อ่ะ เอาอาก่อนอาก่อน
เอาล่วง
แม่โชว์ทำเอง
อืม
อืม
ไอติมอ่ะแม่โชว์ทำเองสิ
อือหือ
หิวแล้วเนี่ย
นี่ไงที่ว่าที่โซบอกน้ำเขียว
ไม่ใช่น้ำเขียว
อ๋อน้ำฟ้าเหรออ๋อนั่นไง
ต้องนั่งแบบนี้สิ
สะพาน ยังไงโอ้ยอย่างนั้นเหรอ
ก็ตก
ไป ไปเที่ยวต่อดีกว่าเรา พาไปดู
ตับวิ
อืม อ่านี่เราก็มาถึงที่พัก ที่น่านแล้วนะครับ อยู่ที่ใครอยู่ที่ใคร เรียกบัตรอยู่ที่ใคร
หกหรือเก้า
หกนะครับ อยู่ชั้นสองนะนี่เรา เอ้าเหมือนที่บ้านเลยอ่ะ ไปโอ้โหกรอบแกรบกรอบแกรบ
ว้าว
ว้าว
นี่ไงเด็กอยู่ชั้นสอง
อันนี้มีเตียงสองชั้นด้วยไหนโอ้โห
แต่ห้องน้ำอ่ะ
เราก็จอดรถไว้นี่นะเดี๋ยวเราก็ยังจะเดินไป วัดภูมินทร์นะครับ ไป ถึงแล้ววัดภูมินทร์เรากำลังจะมาดูอะไร ภาพวาด ในตำนาน
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี้
อะไร
ภาพวาดในตำนาน
อะไรนะแม่
ภาพฝาผนัง
กระซิบรักเขาเรียกว่ากระซิบรัก
ไปดูกันว่าเป็นยังไงเด็กเด็กยังไม่เคยเห็น
โชว์หน่อย
ตอนมาเด็กยังไม่เกิดนะ ไปดู ถึงแล้วนี่ใกล้มากเลย วัดภูมินทร์ ไป
เอาเอาเอาเดี๋ยวก็ลง
ไปนี่ตรงนี้ก็มีนะ
นี่ใช่ไหมที่ที่กระซิบกันเหมือนเมื่อกี้
อะไรนะอะไรนะใช่ใช่เป็นภาพวาดแต่ไปดูของจริง
ของจริงเป็นยังไงไปดู
ไป อยู่ข้างในนู้นในนู้น
พ่อตีนนี่ไหม
อันนี้นะไปดู
ไม่มีใครขารับเลย
นี่ครับปูญาติเทียมด้วย ใจไม่ร้อน ไอ โอ้นี่ไง ทำไมล่ะ ตรงไหนตรงไหนอยู่ตรงไหนใครเจอก่อนกัน
ใครเจอภาพตรงไหนภาพตรงไหน ใช่ไหมใช่อันเดียวกันเปล่า
ใช่ใช่ไหม นี่เห็นตู้บริจาคไม่ได้นะ ต้องสักหน่อยนะ อ่ะ นี่จะมี มัคคุเทศก์มาคอย บอกนะว่าบอกประวัติความเป็นมานะ ข้างในนี่เรามาดูนี่ รูปสวยๆเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่นะ เห็นไหมนี่เขากำลังบูรณะข้างในนะมีตู้บริจาคใครสมทบทุนบริจาคได้นะทำบุญนะครับทุกคน ไป เอา ถอยมาถอยมาปัง นี่ เรากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะทุกคน ระวังชนโทรศัพท์ล้มนะ ไหนแมวอ๋อ นี่วัดภูมินทร์อ๋อมีรถกอล์ฟสีเหลืองด้วย
ไป
รถ
เดินอ้อมไหนไอ้เนี่ยพ่อ
เราถ่ายรูปหน้าวัดเสร็จแล้วเราก็ ไปต่อ ข้างใน เหมือนเดิมรองเท้าเราอยู่ฝั่งนู้น ฟับ นี่ที่ถามยี่รอยพระพุทธบาท อ๋อนี่ที่เทศเทศพระใช่ไหม ที่พระเทศ อ่า รูปสวยๆแปลกๆนะห้ามจับนะทุกคน เดี๋ยวสีมันเปลี่ยน
อ่าทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไป
เพื่อนภูคาเดี๋ยวพาไปกินขันโตกนะทุกคน
เด็กๆรู้จักขันโตกไหมเนี่ย
ไม่รู้จัก
อ๋อเดี๋ยวเราออกจากวัด วัดภูมินทร์
วัดภูมินทร์
แล้วก็ไปกินขันโตกที่เรือนภูคากัน ไปวันนี้จะกินอะไรได้บ้างไปดูกันดีกว่า
<laughs>
เราไม่ใช่สายอาหารเหนือด้วย
เราจะกินได้ไหมแต่แค่เรามาเหนือแล้วเราต้องลองสักหน่อย
โอเคไปกัน
อ่าถึงร้านข้าวแล้วขันโตกนะ เฮือนภูคานะ ป่ะ
สามชั้นทอดน้ำปลา
นี่
อะไรอะออกออกปลาคังคืออะไรออกปลาคังอะ
ไหนออกออกปลาคังออกเทนไง นี่ออกปลาคังไปไปดูมีเมนอะไรบ้างน่ากิน นี่อันนี้เราสั่งออเดิร์ฟสั่ง
กินซี่โครงเลยอ่ะ
อะไรนะ
หมดใช่ไหม
นี่นะ นี่
ได้ยินโจ
เขาเรียกอะไรนะ
ขันโตก
เออขันโตกโหมดเดี๋ยวเราเลยเป็นชุดเล็กแทนเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงนะ
อยากกิน
เออ มาแล้ว กินเป็นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
กินเป็นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไก่ทอดมา
แต่ที่อยากกินไข่อ่ะ
นี่ถ้าหลังจากกินข้าวขันโตกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาบอก
ไปไหนต่อ
ไปกินของหวานดีกว่าไปหาของหวานกินดีกว่า
อ่า
นี่ทุกคนแล้วเราก็มาถึงแล้วร้านขนมหวานป้า
นิ่มนิ่ม
ป้านิ่มหรือป้าแข็ง
ไม่แข็งนิ่ม
ป้านิ่มป้านิ่มเปิด สิบเอ็ดโมงปิดสามทุ่มนะคะ
หยุดวัน หยุดวันอังคารกับหยุดวันพุธ
ได้ไหมมันจะ เอ้ยขนมหวาน อะไรดี
ขนมปังมีวุ้นมะพร้าวไหมนะ ไม่แข็งกันนะ
รสสลิมก็น่ากิน
มีอย่างนี้เนี่ย
ไปดูสิ
แม่ไม่ใส่อะไรใช่ไหมคะ
ไอเนี่ย
อันนี้บัวลอยไอติมใส่ไข่ด้วย
อ๋อนี่ ถังชะโคยน้ำแดง ใส่นมครับ อืม อืม
อืม ไข่ครับไข่พอ
เสร็จแล้วนะทุกคนทาน ทานเสร็จเก็บถ้วยด้วยนะคะ ไหนนี่จ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ